สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีกรกฎในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะ มีดาวพระพฤหัสโคจรถอยหลังเข้ามาอยู่ในภพของคู่ครอง ส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีกรกฎนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ในช่องของJirarpharchannelทาง YouTube ด้วยนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์โดยนำเอาลัคนาราศีกรกฎมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงของวันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นนะคะในการพยากรณ์เช่นนี้ท่านผู้ชมก็จะต้องนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปประยุกต์ไปปรับกับดวงของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะมีดาวพระเกตุกุมที่ลัคนา เมื่อดาวดวงนี้นะคะมาทับที่ลัคนาก็จะมีความคิดนะคะ มีลางสังหรณ์ใจมีฝันอะไรแปลกๆอยู่ในช่วงของระยะเวลานี้ หรือบางท่านนะคะอาจจะฝันได้ไปเที่ยวในวัดร้าง หรือไปเที่ยวในป่าช้า หรือในระยะช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎก็มักจะมีคนเอาพระเอาองค์เทพเอาของขลังมาเป็นของกำนันนั่นเองนะคะ ตรงจุดนี้นะคะเราก็มาดูในภพของคู่ครองเลยนะคะ เป็นภพที่อยู่ตรงกันข้ามกับชาวราศีกรกฎตรงจุดนี้ค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีดาวพระพฤหัสโคจรลงมานะคะ เข้ามาอยู่ในภพของคู่ครอง ตรงจุดนี้นะคะ ในภพของคู่ครองนี้ ก่อนหน้านี้มีดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะ โคจรมาอยู่ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมปี หกสาม ส่งผลยาวไปจนถึงปี หกหก เลยนะคะ แสดงว่าในช่วงระยะเวลา สอง ปีครึ่งนี้ ชาวราศีกรกฎ ท่านใดที่เป็นโสดนะคะ จะมีเนื้อคู่มาแล้วนะคะ ดาวดวงนี้ สามสิบ ปีเข้าถึงจะมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้หมายถึงว่าเนื้อคู่เป็นของชาวราศีกรกฎเลย เขาเข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นคนมือไม้ยาว เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างเคร่งขรึมนิดนึงค่ะ เป็นคนไม่ค่อยไว้ใจใครรู้บุญคุณคน แต่ก็ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ตรงจุดนี้นะคะ อาจจะหมายถึงนะคะ เอ่อ มีเกณฑ์การเลิกลาต่อกัน แต่อย่างไรนะคะ ก็อยู่ที่พื้นดวงเดิมของแต่ละท่านด้วยนะคะ ว่าตรงจุดนี้มีดวงดาวอะไรรองรับอยู่หรือเปล่า แต่ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อดาวพระเสาร์โคจรเข้ามาอยู่ในภพของคู่ครองนะคะ ก็มักจะทำให้มีความทุกข์ มีความเอ่อวิตกกังวล มีความไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนั่นเองค่ะ แต่เมื่อมีดาวพระพฤหัสโคจรลงมาอยู่ในภพของคู่ครองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยาไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนั้นนะคะ ก็หมายความว่า ดาวพระพฤหัสนี้ส่งผลในเรื่องของมีคนเข้ามาในชีวิตหรือบางท่านนะคะ ถ้าดวงของท่านกับของคู่ครองหรือของคนรักนะคะ มีความผูกพันกันในช่วงระยะของเดือนตุลาคมนี้ก็มีเกณฑ์การแต่งงานกันเช่นเดียวกันนะคะ เพราะตรงจุดนี้หมายถึงว่ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคู่ครองนั่นเอง บางท่านอาจเลิกบางท่านอาจจะแต่งอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็มาดูในเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎเลยนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ มีดาวมฤตยูนะคะ โคจรมาอยู่นะคะ หลายปีแล้วนะคะ ร่วมหกปีแล้วค่ะ ดาวดวงนี้เมื่อเข้ามาอยู่นะคะ มักจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ไม่คุ้นเคยหรือเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆเสมอ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยบางท่านอาจจะไม่เคยทำแบบนี้แต่ก็ต้องไปทำ ดาวดวงนี้ก็จะหมายถึงเกี่ยวกับการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆใหม่ๆ งานวิจัย งานวิเคราะห์ หรืองานที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ไอ ที นะคะ หรืองานที่เกี่ยวกับ ศาสตร์ลึกลับ โหราศาสตร์ จิตศาสตร์ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การงานจริงๆของ ชาวราศีกรกฎก็คือดาวพระอังคารแต่ดาวพระอังคารนี้ก็หมายถึงนะคะ อาจจะหมายถึงตำรวจ หมายถึงวิศวกร หมายถึง คนขับรถ หมายถึงคนที่ทำในโรงงานผลิต คนที่ค้าขายเกี่ยวกับเหล็กโลหะ บางคนก็เกี่ยวกับการขายปืนขายอาวุธอะไรเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในการพยากรณ์เรื่องการงานนี้ค่อนข้างที่จะยาก และบริบทจริงๆของชาวราศีกรกฎก็คือคนชอบบริการ เห็นอกเห็นใจคนอื่น บางท่านนะคะ ก็อาจจะเป็นพยาบาล บางท่านก็อาจจะเป็นคุณหมอ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในการพยากรณ์ เรื่องการงานค่อนข้างที่จะยาก ท่านก็ไม่ทราบว่าท่านจะทำงานอะไร ถึงจะทำให้ท่านร่ำรวย บางท่านนะคะ ทำงานไปแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันไม่รวยสักที แต่ทำไมบางท่านทำงานตรงจุดนี้ทำไมเขารวยขึ้นรวยขึ้นนะ นี่แหละค่ะ ก็คือเราต้องดูที่ดวงดาวนะคะ ว่าดาวอะไรที่เด่นแล้วก็นำมาซึ่งการเงินให้กับดวงดวงนั้น เราก็จะเลือกงานตรงจุดนั้นค่ะอย่างเช่นตรงจุดนี้นะคะ ดาวที่เด่นๆก็มีดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธมาได้ตำแหน่งนะคะ ทั้งเกษตราธิบดีและตำแหน่งมหาอุด เพราะฉะนั้นงานตรงนี้นะคะ ก็อาจจะหมายถึงงานที่เกี่ยวกับการขีดขีดเขียนเขียนการใช้เสียง ก็อย่างเช่นนะคะ พ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจ ซื้อมาขายไปตัวแทนนายหน้า หรือแม้แต่นักสื่อข่าว นักการทูต นักประชาสัมพันธ์ นักบัญชีเห็นไหมคะ มีมากมายก็ในช่วงระยะเวลานี้เด่นค่ะ ถ้าใครทำตรงจุดนี้เด่นมากๆเลย และก็ตรงจุดนี้นะคะ ก็อาจจะหมายถึงนะคะ บางท่านก็จะขายของเกี่ยวกับของฟุ่มเฟือยของสวยๆงามๆนะคะ บางท่านก็อาจจะขายของที่เกี่ยวกับเด็กๆนะคะ อย่างเช่นเสื้อผ้าเด็กของเล่นเด็ก ตรงจุดนี้ก็จะนำผลเรื่องการเงินมาให้ชาวราศีกรกฎในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เพราะดาวดวงนี้เด่นค่ะ งานตรงนี้ก็ต้องเด่นตามไปด้วยนะคะ แต่ในระยะของช่วงวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนั้น ดาวการเงินของชาวราศีกรกฎโคจรเข้าไปอยู่ในเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ ก็แสดงว่าการเงินนะคะ บางท่านอาจจะมีบ้านให้เช่า รถให้เช่าที่ให้เช่า ก็ได้เงินจากตรงจุดนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ให้ระมัดระวังช่วงนี้ในเรื่องของเอกสารสัญญา อาจจะมีการผิดใจกันกับลูกค้า หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกับลูกค้า หรือมีการ ผิดสัญญากันกับลูกค้าในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งกัน บางท่านก็ถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ให้มีสติแล้วก็ระมัดระวังในตรงจุดนี้ด้วยค่ะเรื่องของโชคลาภนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงตรงจุดนี้ให้เลยนะคะ เพราะดาวพระราหูนะคะ มาอยู่ในภพลาภะตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนปี หกสาม ส่งผลยาวไปจนถึงมีนาคมปี หกห้า นั้นช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่งนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎมักจะได้โชคลาภแบบฟลุกฟลุกเสมอนะคะ เพราะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะ หนึ่ง ปีครึ่งนี้นะ ก็ให้มาดูตรงจุดนี้ด้วยค่ะ เพราะดาวดวงนี้มาจากมรณะก็หมายถึงว่า บางท่านอาจจะได้มรดก บางท่านอาจจะได้เงินเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยเงินเยียวยา หรือบางท่านนะคะ อาจจะได้ของเก่าของมีตำหนิ แล้วเอามาบิ้วทำให้มันเป็นเงินขึ้นมา หรือบางท่านนะคะ อาจจะขายของเก่านำรายได้มาให้แก่ท่านเป็นจำนวนมาก ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะแต่ตรงจุดนี้นะคะ อาจจะได้ไม่มากเท่าไรนักนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ ก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวราศีกรกฎในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือความรักส่งผลดีมากๆในทุกๆเรื่องเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูด ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ